Hey girl คิดถึงจัง
สวัสดี พวกแก
เป็นไงกันบ้างไม่เจอกันเลยพี่อยู่พี่กวางอะ
เลยอ่ะ อือหือเนี่ยเสริมสวยอย่างเดียวเลยนะแก
ช่วงนี้ก็หัดเป็น beauty blogger จ้ะสวยๆวนไปจ้ะอ่ะ
ส่วนพี่อะนะก็ได้อยู่กับตัวเองนั่งสมาธิสวดมนต์ปฏิบัติธรรม เวลาว่างก็อ่านหนังสือธรรมะนะมีหลายเล่มเลยสนใจเปล่าเดี๋ยวส่งไปให้ อ๋อส่วนเวลาหิวก็ไม่ต้องห่วงนี่เลย Delivery เลยจ้า น่ากินปะล่ะแล้ววันเนี้ยได้ดูหนังเรื่องนึงด้วยนะสนุกสนุกเดี๋ยวแชร์ไปให้นะ
โอ้ยช่วงเนี้ยพี่ก็ work from home เหมือนกันนั่นแหละ อยู่ที่ห้องนะ ก็ออกกำลังกายผ่าน YouTube ทั้งช่วงบน ช่วงล่าง กล้ามแขน กล้ามขา แล้วก็มีโยคะแล้วก็ฮูลาฮูปด้วยอ่ะ เนี่ยตอนนี้น้ำหนักลงไป 10 โลแล้วเอวนี่คือแบบเอลเอซ่าเอวแบบอุ๊ยหุ่นนางแบบอ่ะแล้วก็ช่วงนี้นะ ไม่ค่อยได้ on เกมกับพวกแก ไม่ต้องน้อยใจไม่ต้องงอนนะกำลังเห่อปลูกต้นไม้งานเนี่ยแบบ ชื่นชมมากรดน้ำทุกวันประคบประหงมทุกวัน แล้วก็ตอนเนี้ยช่วงโควิดอะเนาะมันแพร่ระบาดไปทั่วเลยอะเราต้องล็อกดาวน์ตัวเองนะคะ เพื่อความปลอดภัยออกจากบ้านเท่าที่จำเป็นเท่านั้นเข้าใจไหม
โอ้โห healthy มากเลยพี่ยู ช่วงนี้หนูก็อยู่คนเดียวสั่งเดลิเวอรี่กินแล้วก็วิดีโอคอลกับเพื่อนๆนะพี่ยูเหงาอะแล้วก็พี่ยูพี่กวาง ช่วงเนี้ยก็จะฝึกเป็น beauty blogger นะ ว่างๆอ่ะก็จะ vlog สอนแต่งหน้าใน YouTube สวยๆอ่ะพี่ยู ว่าจะให้ถึงล้าน sub ไปเลยแป๊บนึงนะแป๊บนึงอันนี้แดงอ่ะให้เออ ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ช่องน้องส้มด้วยนะคะ ถ้านับนะก็มีพี่ยูพี่กวาง2คนและขาดก็900,000กว่าคนเองอะ นิดเดียวเหรอพี่ยู ถ้าบุ้ยพี่อยากจะช้อปปิ้งออนไลน์หรือว่าสั่งอาหารเดลิเวอรี่อะก็ปรึกษาหนูได้นะ เพราะว่าหนูอะเซียนแล้วก็เทพมากเลย
โอ้โห สั่งเก่ง นี่แต่ว่าสั่งแบบเนี้ยสู้แม่พี่ได้หรือเปล่า บอกเลยนี่ขนาดแม่พี่ล็อกดาวน์ตัวเองอยู่ที่ต่างจังหวัดนะ ก็มีของมาส่งที่บ้านทุกวันแหละ คนส่งของนี่คือประดุจญาติมิตรเลยค่ะ รู้จักแม่พี่ทุกคน แล้วจากปกตินะ เคยไปทำบุญทุกวันพระ ตอนนี้จ้ะสนิทกับพี่วินหน้าปากซอย ให้พี่วินหน้าปากซอยอะเอากับข้าวไปส่งพระแทน เป็นไงล่ะโควิดก็ขวางทางบุญแม่พี่ไม่ได้นะจ๊ะ แล้วก็เรื่อง Delivery อ่ะพี่ไม่ค่อยได้สั่งอ่ะเพราะว่าคือเป็นคนมีเสน่ห์ปลายจวักอ่ะช่วงนี้ก็จะทำกินเองตลอดแหละเพราะต้องมัดใจชายอ่ะแต่ว่าตอนเนี้ยต้องลดการไปตลาดเนาะจากปกติก็ไปบ่อยๆไปอาทิตย์ละ2-3 วันอย่างเงี้ยตอนนี้ก็ลดเหลือแค่อาทิตย์ละหนก็พอส่วน เรื่องของใช้อ่ะก็ซื้อตุนเดือนละหนเหมือนกัน
แต่มันก็เหงาพี่ยูพี่กวางอยู่แต่บ้านอ่ะไม่ได้ออกไปไหนเลยไม่ได้เจอใครพูดคนเดียวคุยคนเดียวกินคนเดียววันหลังอ่ะ ก็จะร็อกคนเดียวอีกอ่ะอยากออกอ่ะพี่ยูอยากเที่ยวอ่ะอยากออกอ่ะอยากไปโชว์ step dance นะพี่ยู
โอ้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 ใจเย็นๆนะส้มนะนี่คิดในแง่ดีสิเขาล็อกดาวน์อ่ะไปไหนไม่ได้อ่ะแกก็จะได้มีเวลาแต่งหน้าเป็น beauty blogger อะไรที่แกชอบนั่นแหละเนี่ยเราไม่แน่นะอีกหน่อยอาจจะได้เป็นยูทูบเบอร์ล้านวิวก็ได้เนี่ยตอนนี้เหลืออีกเท่าไหร่นะขาดเท่าไหร่นะขาดอีก900,000ใช่ปะเห็นปะแค่เอื้อมใครจะไปรู้แล้วสถานการณ์แบบเนี้ยคือเราต้องช่วยกันอยู่บ้านน่ะเพื่อที่จะแบบกู้วิกฤตกลับมาให้ได้อ่ะเดี๋ยวเอาไว้โควิดหมดเมื่อไหร่นะ แกได้ไปเที่ยวสมใจแน่เดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน
ใช่ ใจเย็นๆส้ม ทำตามพี่นะ หลับตา แล้วก็กำหนดลมหายใจนะ อ่ะ หายใจเข้า พุทหายใจออก โธ พุท โธ พุทโธ
ถูกจ้ะพี่กวาง คิดถึงพี่ๆนะคิดถึงมากๆมากๆมากๆเลยแต่ว่าตอนเนี้ยพอดีว่าคนเข้ามาดูเยอะแล้วอะจะ20,000แล้วอะต้องขอตัวก่อนนะจ๊ะไว้คุยกันคราวหน้านะบ๊ายบายบ๊ายบายสวยวันไปนะจ๊ะ
บ๊ายบายค่ะคิดถึงนะคะทุกคน
บ๊ายบาย
โธ พุทโธ
You'll be relieving stress.